จะเป็นยังไงเมื่อความลับชิ้นส่วนของ Time War ได้ถูกเปิดเผยออกมาในตอนนี้ และมันจะกลายเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญของศึกสงครามในอนาคต ขณะที่เบนเองก็ต้องหวนมาเจอกับสาว ที่อาจจะกลายมาเป็นภรรยาในอนาคตอีกครั้ง งานเนี้ยเบนได้ใช้ skill จีบสาวจากปู่แม็กซ์อย่างเต็มที่ เรียกว่าเลือดปู่มันแรงซะจริงๆ แล้วตอนนี้จะเป็นยังไง จะสนุกขนาดไหน ไปติดตามกันต่อได้ในสรุป Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่ 8 EP ที่ 4 ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับพวกเรา Tooney Tunes หน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวของตอนนี้จะเริ่มต้นขึ้นในเมืองโดสซานโตส เราจะเห็นไคกำลังง่วนอยู่กับการแก้ไขปริศนาแผนที่ขุมทรัพย์อยู่ แต่ยังแก้ไปได้ไม่ถึงไหน ปู่ของเธอก็โทรเข้ามา โดยปู่บอกว่าถ้าแก้ปริศนาแล้วไม่คืบหน้าเนี่ย แก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้สักทีหรอก โดยจะให้เธอโทรไปหาเบนเพื่อขอความช่วยเหลือซะ ซึ่งไคไม่ค่อยอยากจะโทรหาเบนสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆก็ไม่ค่อยกินเส้นกันนะครับ แต่ในเมื่อปู่ขอมาก็ยอมโทรให้ก็ได้ แต่ยังไม่ทันที่ไคจะได้กดโทรเลย จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์ข้ามมิติ2คันว้ามาตรงหน้า ซึ่งเราคนดูที่ดูตอนที่แล้วมา ก็จะจำได้ทันทีว่านี่มันคือมอไซค์ข้ามมิติที่เบนเทนซันดัดแปลงมาให้พวกเบนใช้นั่นแหละ โดยที่เบนจะแนะนำว่านี่มันคือมอเตอร์ไซค์ข้ามมิติ มันไว้ใช้ในการเดินทางข้ามเวลาน่ะ ไคก็งงว่าทำไมเบนถึงมาก่อนที่เธอจะโทรหาเลยเนี่ย รูคพยายามจะอธิบายเรื่องรอยแยกของมิติเวลา แต่เบนก็ขัดจังหวะไม่ให้รูคต้องอธิบายอะไรยากๆ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนเบนจะรู้อนาคตอันใกล้ได้อะไรทำนองนั้นนั่นแหละครับ ทั้งคู่คุยกันเรื่องตำนานวิหารแห่งท้องฟ้า ซึ่งที่นั่นมีสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนอยู่ แต่มันมีคำเตือนว่าใครที่เข้ามารบกวนวิหารจะทำให้วิญญาณผู้พิทักษ์โกรธและไม่ควรเข้าไปอย่างเด็ดขาด ปู่ของไคก็เลยอยากให้เบนเข้ามาช่วย เพื่อจะให้มาช่วยคุ้มครองไคด้วยนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีช็อตที่เบนแอบแซวว่าที่ภรรยาในอนาคตของเขาด้วยนะครับพอเบนมาถึงนี่ปุ๊บก็ดันโชว์ภูมิทำเป็นรู้ทุกเรื่องไปหมดจนไคเริ่มรู้สึกรำคาญและเดินหนีไป ฉันน่ะรู้ว่านายเก่ง แล้วสรุปว่านายจะไปกับฉันไหมล่ะ เบนก็เลยตอบกลับไปว่ายังไงก็ได้เพื่ออนาคตคุณไง คุณนายเทนนิสันแหมยังไม่ทันได้ตกลงปลงใจอะไรกันเลย ไปเรียกสาวเจ้าเขาแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยไอ้เบน ซึ่งตลอดทั้งตอนนี้เนี่ยเบนมันก็จะคอยหยอดไคตลอดทั้งตอนเลยนั่นแหละ ทุกคนเริ่มออกเดินไปด้วยกัน โดยดูคิดว่าเรื่องวิญญาณผู้พิทักษ์น่าจะเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กเท่านั้นแหละ ซึ่งระหว่างที่เดินกันอยู่ในเมืองเนี่ยผู้คนในเมืองแห่งนี้ต่างก็วิ่งหนีพวกเขากันหมด วิ่งเหมือนเจอผีหลอกยังไงอย่างนั้นเลยไคก็เลยบอกว่าผู้คนแถวเนี้ยไม่ค่อยคุ้นชินกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ แถมรุกเองก็เป็นเอเลี่ยนด้วย ชาวบ้านก็เลยแตกตื่นกันหมด ซึ่งต่อมาเนี่ยไคจะมาเคาะประตูคุยกับหญิงชราคนหนึ่งเพื่อถามหาเบาะแส แต่เบนก็เข้ามาป่วนจนเสียงาน สรุปคือไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับไปเลย และพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเบนก็รู้สึกหน่อยๆและยืนเถียงกับไคอยู่สักพัก แล้วก็แปลงร่างเป็นเอ็กซ์เซเลเรตบอกว่าจะวิ่งกลับเบลวูดซะอย่างนั้นเรียกว่าเบนมันงองแงมากๆเลยแหละครับแต่ในระหว่างที่วิ่งกันอยู่เนี่ยเหมือนสเกิร์ตที่เงียบมาสักพักจะรับรู้ถึงอะไรบางอย่าง ก็เลยเปลี่ยนหางของเอ็กซ์เซเลเรตให้เป็นสมอเรือเพื่อหยุดการวิ่งของเบนเอาไว้ และพอเบนหันไปมองข้างหลังปุ๊บก็พบกับทางไปวิหารแห่งท้องฟ้าแบบบังเอิญเข้า ซึ่งจำเป็นต้องมองจากมุมข้างบนนี้เท่านั้นถึงจะเห็นนะครับพอพบเบาะแสสำคัญเบนก็เลยวิ่งกลับมาหาไคแต่ทั้งคู่ก็เถียงกันไม่เลิกสักทีเบนก็เลยตัดปัญหา อุ้มไควิ่งไปดูทางไปวิหารด้วยตัวเองมาซะเลย แต่ดันทิ้งรุกให้ยืนงงไปไก่ตาแตกอยู่แบบนั้นแหละ ซึ่งไคที่ดีใจมากๆก็เลยจุ๊บเบนเป็นการขอบคุณซะ งานเนี้ยทำเอาเบนถึงกับเสียอาการไปเลยแหละครับเฮ้ยความลึกลับของวิหารยังไม่ยากเท่าความลึกลับของไคกรีนเลย เบนบ่นขึ้นมาระหว่างเดินตามไคไปเบน ไคและรูครีบเดินทางไปตามหาวิหารกันต่อ โดยรูคจะเดินนำเพื่อไปถางป่ามาให้เรื่อยๆ แล้วจู่ๆพื้นดินข้างใต้ก็สั่นสะเทือนขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่โผล่ออกมาจากพื้นดินนั้นก็คือวิญญาณผู้พิทักษ์ผืนป่านั่นเอง สรุปแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่าหลอกเด็กนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง โดยมันจะเป็นรูปปั้นหินขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาขวางทางพวกเขาเอาไว้ วิญญาณผู้พิทักษ์ทุบลงมาที่พื้นจนพวกเบนกระเด็น เบนเลยกดแปลงร่างมาเป็นบลิสวูเฟอร์เข้าไปต่อสู้ แต่ทว่าทั้งเล็บและคลื่นเสียงกลับทำอะไรวิญญาณผู้พิทักษ์ไม่ได้เลย ขนาดรุกใช้ปืนยิงใส่จนตัวทะลุก็ยังไม่ได้ผล เพราะมันมีพลังฟื้นฟูตัวเองได้ เรียกว่าการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นฝ่ายเบนที่ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดือดร้อนถึงพระเอกผู้ปิดทองหลังพระอีกครั้ง เพราะพอเห็นว่าเบนทำอะไรไม่ได้ปุ๊บ ไอ้เจ้าสเกิร์ตมันก็เลยใช้พลังสร้างเครื่องขยายเสียงของ Echo Echo มาไว้ในมือเบน คือเป็น Echo Echo ในร่างโทรโข่งเลยแหละทำให้ครั้งนี้พลังคลื่นเสียงของ Blitzwoofer ที่รวมกับเครื่องขยายเสียงของ Echo Echo มีพลังอานุภาพทำลายล้างที่มหาศาลจนสามารถเป่าผู้พิทักษ์สักกระเด็นไปเลย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับ เพราะอานุภาพพลังเสียงนั้นได้ทำลายล้างป่าจนเตียนไปแถบหนึ่งเลย เผยเหตุวิหารแห่งท้องฟ้าที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าลึกซะอย่างนั้น พวกเขาก็เลยเดินเข้าไปตรวจสอบกันคายเดินนำไปหาทางเข้าวิหารทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เบนคิดว่าการเดินหาแบบนั้นมันเสียเวลาเปล่า ก็เลยแปลงร่างมาเป็นอะโมดิโลเพื่อจะขุดลงไปที่ฐานของวิหาร แล้วจะหาจุดที่เจาะทะลุลงไปได้ง่ายที่สุดให้แทน แต่ยังไม่ทันที่จะได้ความอะไรมากคายก็หากลไกเปิดประตูวิหารเจอพอดี บางทีนายก็แก้ปัญหาไม่ได้ แม้มันจะอยู่ตรงหน้านายอะนะ เรียกว่าคายพูดข่มเบนอย่างเคย เรียกว่าทะเลาะกันตลอดเลยนะครับคู่นี้ แล้วทุกคนก็เดินเข้าวิหารไปด้วยกัน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ กลับมีใครบางคนแอบตามดูพวกเขาอยู่ และแอบย่องตามเข้าไปด้วย ช่วงที่เดินกันอยู่ในวิหารเนี่ยเบนก็บ่นกับรูคว่าเขาไม่เข้าใจการกระทำของใครเลย เป็นคนที่เข้าใจยากซะจริงๆรูคฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มได้แค่บอกเป็นนัยๆว่าเบนมาถูกทางแล้วแหละแม่ไอ้นี่ก็ชงเก่งซะจริงๆ แล้วตอนนั้นเองคายก็พาเดินมาถึงสุดทางที่น่าจะเป็นทางเข้าของห้องเก็บสมบัติ แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นแค่ทางตันธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีทางให้เข้าไปเลย เบนที่อยากมีซีนบ้างก็เลยพยายามหาอะไรทำซึ่งคายก็จะพยายามห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะเบนดันกดไปโดนกลไกกับดักพอดีทำให้ทางเข้าถูกปิดและขังพวกเขาเอาไว้ โดยที่กำแพงก็จะค่อยๆบีบเข้ามาทีละนิด และในอีกไม่ช้ากำแพงก็จะบีบอัดพวกเขาจนเละเป็นโกโก้ครันช์สวยซะแล้วสิครับแบบนี้ แต่ในช่วงที่ขับขันสุดๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าสเกิร์ตตัวดีตัวเดิมที่เข้าไปกดสวิตช์จนพื้นแยกออกหลุดออกมาจากกับดักกำแพงบีบตัวมาได้ ซึ่งทุกคนจะร่วงลงมาในหลุมลึกด้านล่าง โดยมีเบนที่แปลงร่างเป็นสแนโอมารองรับทุกคนเอาไว้ไม่ให้ตกลงมาที่พื้น ว่าแต่ในตอนที่มีการแก้ไขปริศนาตามหาขุมทรัพย์สุดขอบโลกแบบเนี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นใน EP ที่เจอคายกับปู่ของเธอ มันจะมีช็อตให้เบนต้องแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนหมาป่า หรือไม่ก็สแนโอ เอเลี่ยนมัมมี่แทบจะทุกครั้งไปเลยใช่ไหมครับทุกคนเคยสังเกตบ้างปะซึ่งมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ภาคคลาสสิกแล้วนะตรงนี้ก็คงจะเป็นการทำให้เข้ากับธีมความลึกลับแล้วก็ feel แบบค้นหาสมบัติละมั้งอย่างพวกเรื่อง werewolf ไม่ก็พวกผีดิบหรือมัมมี่อะไรประมาณนั้นแหละครับซึ่งหลังจากที่เบนช่วยพวกพ้องเอาไว้ได้เนี่ยไคจะหันมาหยอดเบนนิดนึงด้วยนะนายนี่เก่งทั้งเวลาที่เป็นคนแล้วก็เวลาที่เป็นเอเลี่ยนเลยนะแล้วเธอก็สังเกตว่างานสลักรอบๆผนังถ้ำตอนนี้เหมือนเป็นภาษาของเอเลี่ยนเลยไม่น่าจะเป็นของมนุษย์แน่ๆไคก็เลยวิ่งไปเหยียบกลไกที่ผืนน้ำกลางห้องแล้วจู่ๆก็มีแท่นหินยื่นขึ้นมาตรงหน้าโดยที่บนแท่นหินจะมีสิ่งประดิษฐ์บางอย่างวางเอาไว้อยู่ไคก็เลยหยิบอุปกรณ์นั้นขึ้นมาเตรียมตรวจสอบก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรแต่ทว่าไอ้เจ้าเบนที่อยากมีซีนอีกแล้วเนี่ยก็หยิบสิ่งนั้นขึ้นมาดูแบบดื้อๆเลยทำให้กลไกกับดักทำงานอีกครั้งและคราวนี้เบนดันไปปลุกรูปปั้นหินวิญญาณผู้พิทักษ์ในห้องนี้ขึ้นมาเจ้าจะต้องชดใช้ที่มารบกวนความสงบของวิหารวิญญาณผู้พิทักษ์พูดแล้วก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาทันทีโดยที่เบนกับรูคจะพยายามตรึงแขนของวิญญาณผู้พิทักษ์เอาไว้พอยื้อกันไปกันมารูคก็ดึงหน้ากากของวิญญาณผู้พิทักษ์หลุดออกมาเลยดูว่าข้างในตัววิญญาณเนี่ยมันคือหุ่นยนต์นี่หว่าใครสังเกตว่าเสียงพูดของวิญญาณผู้พิทักษ์ดังมาจากด้านบนกำแพงก็เลยปีนขึ้นไปดูซึ่งข้างบนนั้นใครได้ไปเจอกับเอเลี่ยนชาวกาแวนที่ชื่อยูจินที่กำลังควบคุมเครื่องอยู่ซะงั้นพอคายคว้าตัวเอเลี่ยนออกมาจากเครื่องควบคุมหุ่นวิญญาณผู้พิทักษ์ก็ล้มลงไปคายก็เลยพาตัวมาให้พวกเบนดูสรุปแล้วเรื่องวิญญาณผู้พิทักษ์อะไรนั่นก็เป็นแค่เรื่องหลอกเด็กจริงๆนั่นแหละเพราะมันก็เป็นแค่หุ่นยนต์ที่มีผู้บงการอยู่เบื้องหลังเบนถามว่าทำไมเขาต้องแกล้งทำตัวเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ด้วยแต่อูจินก็บอกว่าเขาเนี่ยแหละคือวิญญาณผู้พิทักษ์ตัวจริงและเขาถูกสั่งให้ปกป้องสมบัติในวิหารนี้มาตั้งแต่อารยธรรมยุคก่อนแล้วด้วยเบนก็งงว่าเอ้าแล้วงั้นใครเป็นคนสั่งล่ะทันใดนั้นเองผู้ที่เราคุ้นเคยก็ปรากฏตัวขึ้นมา Professor Paradox วาร์ปมาหาพวกเบนเพราะอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนเข้าใจ Professor Paradox นั้นพาพวกเบนเดินไปดูรูปสลักบนผนังถ้ำที่หน้าตาเหมือนกับมาโทอิกแล้วก็อธิบายว่าตอนที่มาโทอิกพ่ายแพ้เนี่ย Professor Paradox ก็แยกชิ้นส่วนของมันออกมาซ่อนไว้กับวัตถุโบราณชิ้นอื่นๆที่ส่งไปตามห้วงเวลาและมิติต่างๆเพื่อไม่ให้มีใครรวบรวมมันได้ครบซึ่งความลับในวิหารแห่งท้องฟ้าก็คือหนึ่งในชิ้นส่วนของมาโทอิกเช่นกันแต่ทว่าระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยจู่ๆพวกเขาก็โดนใครไม่รู้ยิงเลเซอร์เข้ามาโจมตีเฉยเลยและเขาคนนั้นก็คือพี่แรดตัวเดิมอย่างเอ็กโซสเกลที่ตามลงมาเพื่อจะชิงชิ้นส่วนของมาโทอิกไปคืนให้กับหัวหน้าของมันนั่นเองเรียกว่าเกิดการต่อสู้ขึ้นเล็กน้อยเพื่อแย่งชิงชิ้นส่วนสำคัญของมาโทอิกแต่ก็ยังสรุปผลอะไรไม่ได้เจ้าสเกิร์ตก็เลยแผลงฤทธิ์อีกครั้งด้วยการเปลี่ยนมือข้างหนึ่งของเบนให้กลายเป็นลูกตุ้มไฟ Heat Blast และเปิด ulti หมัดไฟจนจัดการเอ็กโซสเกลร่วงลงมากองกับพื้นได้สำเร็จเบนที่เหนื่อยจัดๆก็เลยกลับมาเป็นร่างมนุษย์แบบแทบจะหมดแรงในจังหวะที่กำลังจะล้มลงเนี่ยคายได้เข้ามาช่วยประคองตัวเบนเอาไว้ให้จะได้ไม่ลงไปกองกับพื้นงานเนี้ยเบนก็เลยได้หยอดคำหวานใส่สาวเจ้าสักเล็กน้อยขอบใจนะคนสวย แม่เลือดปู่เองนี่มันแรงจริงๆด้วยแฮะแต่ในระหว่างที่จีบๆกันอยู่เนี่ยก็มีประตูมิติสีแดงเปิดขึ้นมาดึงตัวเอ็กโซสเกลกับชิ้นส่วนมาโทอิกไปทำให้พวกเขาเสียชิ้นส่วนสำคัญไปให้กับศัตรูอีกครั้งแล้วและพอจบเรื่องปุ๊บทุกคนก็เดินกลับเข้ามาในเมืองรู้ได้ถามพาราดอกว่าทำไมเราถึงไม่ไปตามจับตัวขโมยล่ะแต่พาราดอกก็ตอบว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกเดี๋ยวมันก็ถึงเวลาที่เหมาะสมเองนั่นแหละอูจินก็เลยไม่พอใจที่จะปล่อยไปเฉยๆแต่พาราดอกก็ชวนให้อูจินคิดถึงดาวบ้านเกิดแล้วเปิดประตูมิติส่งเขากลับบ้านไปสิ้นสุดหน้าที่ผู้พิทักษ์ลงณวิหารแห่งนี้ณตรงนี้แล้วเจอกันใหม่นะ Professor Paradox พูดก่อนที่ประตูมิติจะปิดลงและก่อนที่พวกเบนจะแยกกับไคเนี่ยเบนก็แซวว่าไคคือคุณนายเทนนิสันจนไคเริ่มหงุดหงิดเดินหนีไปอีกแล้วเหรอเบนไม่มีทางที่เราจะได้แต่งงานกันหรอกซึ่งสาวเจ้าก็คิดไว้แบบนั้นนะแต่ว่าเราคนดูก็รู้แหละว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปจากนั้นเบนกับรูก็ใช้มอเตอร์ไซค์ข้ามมิติข้ามกลับไปยังเมืองเบลวูดของตัวเองเป็นอันจบ EP นี้ลงอย่างหวานชื่นเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Ben 10 Omniverse ในตอนที่ 4 นี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ปูเส้นทางความรักของเบนกับคายมานะครับแล้วก็ยังปูเรื่องเส้นทางของ Time War ด้วยเรียกว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับและถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้พวกเรา Tooney Tunes หน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ